บนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝัน
ว่า ติดลบนะครับ ปีที่แล้วนี่ แต่พอตักไปปุ๊บ เริ่มจาก ฟักแล้วพอฟักได้ห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับเราจะออกรวมเป็น ตัวแล้ว พร้อมมาแต่สีเหลืองแล้วยังไม่เปลี่ยนสี นะครับ แล้วก็คัดแยกมาใส่เครื่องฟัก
อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน
นะครับจะเป็น สิบห้าวันที่สี่สิบห้าวันครับนะครับเพิ่มสี่สิบห้าวันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบวันนี้จะอยู่ในกระบวนการฟักหนึ่งสองสามนะครับ พอจากเดือนที่ห้าไปแล้วนี่
อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่า
เราจะออกเอาออกมาขุนแล้ว
ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา
นะครับออกมาขุน
มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
จะไม่ค่อยได้ แบ่งปันแล้วทีนี้จะขุนเป็นปลาเนื้อหรือว่าปลาพ่อแม่พันธุ์ อย่างที่อาจารย์ สองพูดไปนะครับ จะมาขุนเป็นปลาพ่อแม่พันธุ์หรือปลาเนื้อ นะครับ ให้ เกษตรกรเรานี่นะครับ กระบวนการฟักนะครับอยู่ตรงนี้จะเป็น